และก็เคมาสวยงามปราแปด ไหวมาทำงานได้กับ10คอมโบกับเจ้าอุ้ยสามพัน นี่ขนาดคูณ8นะพนม นี่ขนาดคูณ8ล่ะ นี่ เอ้ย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  แล้วก็เจกับ10คอมโบกับเจ้าสวยงามพาราแปดต่อด้วยเอกับเอจบเจ้าไม่เล่าเลยครับ พอ เอาดิแหลกวู คอมโบคอมใจ ก็แค่นั้นแหละ นี่เจ้า <laughs> รู้ควรแหละนะ หลังจากที่ทุลักทุเลมานานเหลือเกินฮัลโหลใหญ่ลงกันในจอย